สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หมอดาวพามาดูงานจากหลักสูตร บสพหก ค่ะ ที่ Kin Origin Healthcare Wellness Center อยู่สุขุมวิท ร้อยเจ็ด ค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะที่กึ่งๆ คล้ายกับศูนย์ดูแลผู้สูงอายุร่วมกับศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูนะคะ ก็มีการลองเครื่องต่างๆนะคะ เอ่อ เครื่องเหล่านี้ก็จะช่วยในการฟื้นฟูบำบัดคนไข้ อย่างเช่นคนไข้ที่เป็นสโตรกหรือว่าอัมพาตอัมพฤกษ์เนาะ อ่ะ พี่ๆที่เรียนหลักสูตรเดียวกันก็ได้ขอทดลองใช้นะคะ ก็จะมีการฟื้นฟูหลายอย่างเลย อันนี้จะเป็นห้องเหมือนห้องของเล่นแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นการฟื้นฟูเรื่องของประสาทสัมผัสต่างๆ การเคลื่อนไหวค่ะ เดี๋ยวลองฟังเจ้าหน้าที่นะคะ
ค่ะเป็นรับฝากดูแลแล้วก็กระตุ้นความจำให้กับผู้ป่วยผู้สูงอายุค่ะที่เริ่มมีภาวะถดถอยทางด้านความจำแล้วก็ในห้องนี้ค่ะก็จะมีการเอ่อ built-in ตกแต่งให้คล้ายกับเอ่อห้องคอนโดอะค่ะที่ให้ทดลองใช้ชีวิตอยู่จริงๆในที่นี่อะค่ะ
ก็จะมีแพทย์แผนจีนนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันดูแลคนไข้ค่ะ เป็นสหสาขาวิชาชีพค่ะ นอกจากนี้ชั้นดาดฟ้าก็มีสระว่ายน้ำนะคะ สำหรับเรื่องของการออกกำลังกายและฟื้นฟูนะคะ โดยการเดินว่ายน้ำนะคะ แต่ตอนนี้ฝนตกหนักมาก อ้าย หนักมากเลย ค่ะ วันนี้หมอดาวก็เอาบรรยากาศมาฝากกันแค่นี้ก่อน ไปไหนยังไงเดี๋ยวหมอดาวจะเอาบรรยากาศมาฝากพี่ๆน้องๆกันนะคะทุกคน